พริกก็ยังมีอยู่เยอะค่ะ โอ้ยแถวนี้ เยอะจริงๆ
อันนี้11คน
กี่กิโลคะอันนั้น
อันนั้น11ค่ะ
11อ๋อ ปัจจุบันทันด่วน
แล้วทีนี้พี่มีนัดเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีนัดตอนช่วงเที่ยง ที่ฮิลฟซึม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาตรงนี้แต่เช้าเลยเดี๋ยวค่ะ เอาวาง
เอาอันนั้นออกไปก่อนก็ได้
เลื่อนมาสัก จะได้เห็นผักกันเนาะผักกวางตุ้ง
โอเคอันนั้นเอาออกไป
ค่ะ ดูซิต้องความจริงแล้ว ต้องขอขอบคุณ หนูอรสา
สวัสดีค่ะ
วันนี้ใส่แต่งชุดได้แบบต้องอุ่นๆเลยนะ
อากาศหนาว
เลยเหมือนเด็กไปเลย เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ไหนรายงานก่อนเลยใช่ไหมคะเพราะว่าจากที่ว่ากวางตุ้ง 25 กิโลเนาะ
จ้ะ
และตอนนี้ได้
ประมาณ น่าจะ20แล้วจ้ะ
20 กิโลแล้วได้ดูซิเราต้องขอบคุณมากเลยเนาะโหยมายิ่งกว่าพายุเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาปุ๊บเลยแล้วก็ตัดให้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น แล้วก็ตัดเมื่อเช้าอีก
เมื่อเช้าอีก
แจ้งหรือยังตอนไป
สัก8 โมง
8 โมง
มันก็ยังมืดมืดอยู่
มืดมืดโอ้โหนี่ดูสิคะเนี่ยว่าของแบบโอ้ยสดสดร้อนๆเลยนะเนี่ยจากสวนเลยไหนดูที่ยังไม่ได้ห่อสิคะอันนี้ 1ห่อคือ1โล
นี่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้ย1โลนี่สบายๆเลยนะหม้อคนหนึ่ง ค่ะ
นี่เนาะที่ยังไม่ได้ห่อ
สวยแล้ว มีดอกด้วยมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ที่ยังไม่ได้ห่อ แล้ว โอ้โหแล้วต้นอันนี้ตัดจนถึงโคนเลยเหรอคะ
ตัดถึงโคนเลยค่ะเพราะว่ามันของเรามันไม่ได้อวบอะไรเนาะมันดอก
อ๋อ มันดอกแล้วก็ไปล้างหน่อยเพราะว่ามีดินนิดๆใช่ไหมคะเราปลูกกลางแจ้ง
จ้าจ้า กลางแจ้งค่ะ
ข้างนอก
ข้างนอกค่ะ
เมื่อก่อนนี้ตรงที่ว่าตรงนั้นน่าจะเป็นฟักทองนะ
ใช่ค่ะอันนี้ฟักทองออกก็ลงกวางตุ้ง
อ๋อ ลงอันนี้เลยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะที่หว่านแล้วก็กว่าจะขึ้น
จ้า ประมาณ 1 เดือน
ก็เร็วนะ
เร็วค่ะ
เราโชคดีนะที่ว่ามีผักกินติดต่อกันตลอดเลยแล้วฟักทองหรือผักอะไรอื่นหมดแล้ว
หมดแล้วปีนี้ฟักทอง
นะสวยสวย
หมดอันดับหนึ่ง
ค่ะ เนี่ยยอดเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วมันต้มแล้วมันอร่อยไงคะ ก็อาจจะสงสัยแล้วก็ว่าเอ๊ะไปซื้อร้านจีนก็ได้อะไรยังไงเนาะแต่ทีนี้ร้านจีนน่ะใบเขาสวยจริงแล้วก็จับแตะแต่งนะแต่ว่าตรงโคนเขาจะหนาแล้วเวลาที่ไปต้มแล้วมันต้มยังไงก็ไม่เละอ่ะ
จ้า
มันก็ไม่อร่อย
จ้าจ้า
สู้ของสาไม่ได้ตรงนี้
ค่ะสดจากสวน
สดจากอะไรอ่ะ จาก ใจ
<laughs> จากใจด้วยค่ะ
ด้วยนะแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยโอ้ยสาได้ทำงานหนักมากจริงๆ
หนักมากค่ะ
ตอนนี้นอกจากว่ามี กวางตุ้งอันนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นพริกอีกใช่ไหมคะ
มีพริกอ่ะ
ไหนพี่ขอดูพริกสัก
อันกะเหรี่ยง
อ๋ออันนี้กะเหรี่ยงแล้วแบบอวบๆเลยอ่ะ
อวบๆค่ะ
มี ตะกร้าเดียวใช่ไหมคะกะเหรี่ยง
ยังมีอีกเยอะค่ะ
อ๋ออันนี้แล้วก็ห่อให้พี่ด้วยหรือเปล่าอันนี้
จ้าอันนั้นของพี่ค่ะ
อันนี้ห่อละกี่โลคะ
1 กิโลค่ะ
โอ้ยก็เนาะเนาะหนึ่งกิโลกับอันนี้อันนี้หนักกว่ากัน
เอาอันนั้นดีกว่า
<laughs> เนาะ
1 กิโล
หนึ่งกิโลมันก็หนักเท่ากันสิอ่า
จ้าช่วงนี้ special
เนี่ยแหละค่ะ อ่า
เด็ดหัวให้พร้อมค่ะ
ค่ะยืนตรงนี้ให้ดูหน่อยสิคะว่าอันนี้คือพริกกะเหรี่ยง
เนาะ ค่ะเด็ดหัวให้พร้อมเนาะสะอาดสะอ้านล้างเก็บเข้าช่องฟิตได้เลย
เหรอแล้วเด็ดให้เลย
เด็ดให้เลย
แล้วทำไมอะคะลูกค้าเขาจะชอบเหรอเด็ดให้อย่างเงี้ย
จ้าก็ไม่ต้องไปทำความสะอาดไม่ต้องไปเด็ดหัวอีกแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
วิจับตอนนี้มัน
ระวังร้อนมือค่ะ
จะเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
เนาะโอ้ไม่เอาดีกว่า
จ้ะต้องใส่ถุงมือรัดกุมเนาะ
ใช่ใช่กะเหรี่ยงนี่กลัวค่ะกลัวจริงๆเลยกลัวใจ เนี่ยถ้าเผื่อว่าเราทำเองนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างส้มตำเราก็แค่1/3ของเม็ดเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
แล้วเม็ดก็อวบๆเลยนะดูสิว้าวโอ้โห ขอบคุณมากเลยพริก กะเหรี่ยงโลเท่าไหร่คะ
พริกกะเหรี่ยง 12 ยูโรค่ะ
12 ยูโร
จ้ะถ้าเอา 10 กิโลก็10
โอเค
ยูโรค่ะ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่น
ใช่
ให้มาเก็บเองในสวนโลละ5ค่ะ
อ๋อมีหลายอัตรา
แต่ถ้าเกิดว่าเก็บไว้ให้แล้วก็จะ12 10 กิโลขึ้นไป โลละ10ค่ะ
โอ้ยแต่ให้ไปเถอะค่ะเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละเม็ดกว่าจะกิ่งแต่ละก้านเนี่ยโอ้โหมันใช้เวลา
จ้า จ้า
ใช่ไหมคะมันไม่เหมือนผักอื่นหรืออะไรยังไงซึ่งว่าตัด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 เราก็ใช้เวลาได้แต่ว่าเม็ดนี่โอ้โหต้องแบบเป็นงานฝีมืองานประณีตเลยทีเดียว
จ้า กว่าจะได้1 กิโลก็ใช้เวลา
ใช้เวลาเนาะเพราะฉะนั้นพี่เข้าใจเลยว่าอะไรที่มันใช้เวลาเนี่ยเราก็ต้องขอมากหน่อย
ค่ะ
แล้วบางทีแล้วเวลาเราไม่มีที่จะไปทำในตรงนั้นเราก็ต้องไปจ้างให้คนอื่นเขามาทำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ โอเค อ่ะถ้างั้นแพ็คต่อได้เลยได้เดี๋ยวพี่ดูดูอะไรแถวเนี้ยเนี่ยนะคะแล้วก็
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่หนูจัดการให้พี่
คุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะ
โอเคค่ะ
ดีมาก อันนี้โหเกือบได้แล้วแล้วดีมากแล้วใส่เป็นกระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะ
จ้า
อ๋อไม่อะไรอ่ะภาวะโลกร้อนลดไปเลยเพราะว่าถุงนี่มันก็ต้องอะไรยังไงอย่างนี้
เอามารีไซเคิล
ใช่ใช่ โอ้ยนี่นะคิดเองหรือเปล่าคะหรือว่ามีมาตรการ <laughs> คิดเอง
คิดเองค่ะ เพราะว่าเนาะมันจะได้
ว้า
เรียบร้อยอะไรไป 1 กิโลอะไรอย่างเงี้ยจ้ะถ้าเอาไปใส่ถุงอะไรมันก็จะ
วดีดี ค่ะ ใช่ใช่
ยุ่งนิดนึง
อ่าโอ้ยนี่ชอบมากเลยอย่างที่บอกเมื่อตะกี้อะค่ะว่าความจริงแล้ว ไปซื้อร้านจีนก็ได้มันก็แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาตัดมาแล้วจากสวนตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มาอยู่ในร้านอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แต่ว่าอันนี้สินี่เห็นไหมต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้แบบ เด็ดแล้วก็จิ้มน้ำพริกอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยแล้วเล็กแล้วพี่ก็ว่า ทานได้ตั้งแต่ใบจนถึงกกก้านเลยนะ
ก้าน จ้ะ
เออไม่ต้องทิ้งเลยแล้วซื้อตรงนี้1 โลกับ1 โลที่แบบต้นใหญ่ๆแล้วก้านใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องตัดทิ้งเนี่ยอันนี้ค่ะ คิดว่าอันนี้น่าจะ คุ้มเงินอะไรแล้วก็ความอร่อยความสดอะไรของเรามีมากกว่า แล้วก็เนี่ยมีดอกเนี่ยค่ะโอ้โหเห็นรูปที่ว่าสาลงเนี่ยดอกไม่มีนะ
จ้าจ้านั้นมัน
เออแต่ว่าพอเมื่อวานนี่เห็นดอกเอ้ยมีดอกด้วยชอบมากเลย
อัน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นลูกจ้างใช่ไหมคะ
ลูกจ้าง <laughs> พนัก งาน
Hier hier hier
นิโก
hier hier leggen Nico อ๋อยังมันจะนกกันนิเกอร์
โอ้โซเฟียเหรอ
เนี่ยค่ะชอบมากเลยนี่มีดอกอร่อยที่สุดเลยและอ่อนนะคะ นะโอ้ เอามีลูกจ้างคนหนึ่ง
ลูกจ้าง
โอ้ยต้องขอบคุณมากจริงๆนะดูสิฝนตกนะคะฝนตกหนาวมากแล้วช่วงนี้ความจริงเมื่อเช้ามา7 องศา
จ้า
เนี่ยค่ะ โอ้ยดูสิแล้วต้นสวยต้นสวยจริงๆค่ะ นะน่ากินเด็ดก็อ่อนๆเนี่ยชอบที่มีดอกเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม แล้วต้นสะอาดด้วยนะความจริงจนถึงตรงนี้เลย สวยสวยจริงๆอ๋อ โอ้ยนี่ขอบคุณ ที่โชคดีมากๆเลย เห็นลงโพสต์ไง แล้วก็แบบเออเราก็น่าจะกินสักหน่อยเนาะต้มอากาศเย็นๆอย่างนี้มันอร่อยดีนะ
จ้าจ้าต้ม
เออ ผักกาด
แกงจืดก็ได้ จับฉ่ายก็ได้
ผัด
ต้มจิ้มน้ำพริกหลายเมนู
ใช่ราดหน้า เอออะไรหลายอย่าง ค่ะเนี่ยค่ะว้าวโอ้ยสวยจริงๆพูดถึงต้มจิ้มน้ำพริกที่มีอะไรที่จะมาขอบคุณ
เลย
นะคะขอบคุณสาแต่ยืนเรียบร้อยอยู่นะ
เรียก
สงสัยไม่อยากได้เอออะไรอ่ะเพราะว่าพอรู้ว่าจะมาที่นี่อะพอแล้วก็ชอบจิ้มน้ำพริกก็มีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิ้มสดก็ได้ลวกก็ได้ผัดหรืออะไรอุ้ยอะไรได้หลายอย่าง
โอ้อะไรล่ะ มัน มีผัก จ้า
แล้วก็มีพริกอยู่แล้วแล้วพอดีมีปลาทูตัวนึงก็เลย
อืม
นี่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
น้ำพริกปลาท
ให้ดมกลิ่นู น้ำพริกปลาทูค่ะ
จะเข้ากันกับกวางตุ้งเหลือเกิน
ต้องโชว์ต้องโชว์เนี่ยนะคะเอามาฝากสาเขาเนาะโอ้ยขอบคุณเล็กๆน้อยๆนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแล้วขอบคุณนิโกด้วยที่ว่าโอ้โหสั่งปุ๊บได้ปั๊บ เพิ่งสั่งเมื่อวานเองเนาะ
จ้าจ้า
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเก็บทาน
จ้าขอบคุณนะ
ต้มไข่ ฟองหนึ่ง
โนได้แล้วอะ
ค่ะ
อาหารมื้อหนึ่ง
ใช่ใช่นั่นอร่อยเลยค่ะอร่อย
จ้าขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรค่ะก็เป็นการ ขอบคุณเล็กๆน้อยๆเนาะที่ว่ามาเด็ดผักเตรียมผักอะไรให้พวกเรา ขอบคุณแม่ค้านะคะใจดีเสมอได้พี่ ได้พี่ <laughs> โอ้โหน่ารักจริงๆแล้วคนอะไรก็ไม่รู้ โชคดีค่ะตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วก็เลยออกมาดูแปลงของผักกวางตุ้ง ตรงนี้ ยาวจนสุดนู้นเลยนะคะยังมีอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเผื่อว่ายังสนใจอยากที่จะได้ผักกวางตุ้ง ของสวนอรสานะคะก็ติดต่อกับคุณสาได้ ส่งให้ทางไปรษณีย์ได้ค่ะทานผักกันค่ะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีผักให้ได้ทานกันได้อย่างเต็มที่เลยต้องขอขอบคุณสาแล้วก็นิโกมากเลยนะคะ โหเมื่อเช้ามาตัดให้ สดๆเลย
ไอออก ถ้าหนาวมาอะไรโอ้ยมันก็คงจะ เป็นน้ำแข็งแต่มันไม่ตายนั่นแหละพี่แต่ทีนี้มันก็
เนี่ยดูซะสวยมากเลยเนี่ย
มันกิน
มีดอกด้วยอ่ะนี่โฆษณาได้เลยค่ะว่ามีดอกเพราะว่า
เหรอ
ถ้ามีดอกนี่อร่อย
จ้ามันจะหวานนะพี่เนาะ
หวานแล้วก็นิ่มนะ
จ้า
เมื่อก่อนก็ทานไม่เป็นเหมือนกันพี่ก็ว่าเอ้ยคนเขาบอกอย่าไปกินนะดอกอะแต่ที่ไหนได้มันอ่อนมันนุ่มแล้วมันทำให้
อร่อยดอก
ซุปหวาน กวางตุ้งจ้ะกวางตุ้ง สวยๆ อร่อยอร่อย